ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วงขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 บริหารงานโดยนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ดำเนินการจัดโครงการพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ หอประชุมอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร และดำเนินการจัดโครงการสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้กับนักศึกษาในการจัดกระบวนการเรียนการสอนนักศึกษา สกร. ระดับอำเภอบ้านม่วง ณ หอประชุมอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านม่วง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการบริการการศึกษาเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการสอนพับดอกไม้จากใบเตย กิจกรรมหมวกกระดาษทำมือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมการสอนทำอาหารขนมโดนัท การสอนทำข้าวจี่ไฮเทค การสอนทำปุ๋ยเบญจคุณ และจัดนิทรรศการแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ณ โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ ตำบลดงหม้อทองใต้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายทุกวันพุธ เวลา 8 นาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ดำเนินการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2567 ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นำโดยนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ร่วมจัดเตรียมสถานที่ประดับผ้างานบุญกฐินสามัคคีวัดสัทธาราม ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดสัทธาราม ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมติดตาม ขับเคลื่อนงานตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 8 โดยการประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมทำบุญตักบาตรพระธรรมวัชรญาณวิสิทธิ์ และพระภิกษุสามเณร ณ หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร และเวลา 7 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้นางสาวสุรีรัตน์ สุขสาเกต และนางสาวยุภาพร บุญเชียว ครู กศน. ตำบล เข้าร่วมพิธีอัญเชิญและมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ ศาลาประชาคมบ้านโนนไทย ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายธนเดช พันธา นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในพิธี วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุมวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 13 นาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ประชุมประจำเดือน เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานและมอบหมายภารกิจในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากร ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในการประชุม วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 17 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมลอยพระประทีปพระราชทาน 12 เพ็งไทยสกล จังหวัดสกลนคร ประจำปี 2567 ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรเจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และเวลา 19 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้บุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2567 ณ สวนสาธารณะหนองดินจี่ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้บุคลากร เข้าร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาสกลนคร เขต 3 ประจำปีการศึกษา 2567 ณ สนามกีฬาอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายเกษม อุประ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 7 สกลนคร เป็นประธานในพิธี ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานของสำนักงานประจำจังหวัดสกลนครสู่การปฏิบัติ และจัดทำแผนปฏิบัติการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ โรงแรมพาโค เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สกร สกลนครเกม ครั้งที่ 12 ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ขอขอบพระคุณค่ะ